ตามไปเลยค่ะไมค์ค่ะไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์เลย
ก็ตั้งแต่โควิดนะฮะก็ยาวมาแต่ช่วงนี้เริ่มมีอีเวนต์มากขึ้นแล้วครับก็ได้มีโอกาสเจอกับแฟนคลับบ่อยขึ้น
ค่ะ อืม อา
6-7 งานแล้วครับ
อาอย่างตอนนั้นเองเราดูแลแฟนคลับยังไงบ้างที่เราไม่ได้เจอเขา
ก็ดูแลออนไลน์
เออ
แล้วก็มีไลฟ์สดบ้างก็มีลงรูปไปหายคิดถึงกัน
ค่ะ อา
นะครับจริงๆเรามีกลุ่มของแฟนคลับอยู่แล้วแล้วก็ส่งคลิปเข้าไปส่งอะไรพวกนี้ฮะ
อา อืม เออ
ครับก็ดูแลกัน
มันถือว่าแปลกไหมคะกับการดูแลแบบในรูปแบบใหม่
New Normal อ่ะ
เออ
ครับมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำ ก็แปลกจริงๆคิดถึงแฟนคลับ
อืม
เรามีความที่อยากจะจัดงานอะไรที่ได้เห็นหน้าเห็นตาได้สัมผัสกันแต่ว่าคือหลายๆอย่างก็อาจจะต้องเปลี่ยนไป
อืม
ครับก็อาจจะสัมผัสกันได้น้อยลงอะไรแบบนี้ครับใช้ออนไลน์มากขึ้น
ค่ะ อา
ครับ
พอมาออกอีเวนต์เด็กเข้าวงการใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตื่นเต้น
เออ
วันนี้มีงานมาเจอพี่นักข่าวหลายคนแล้วก็จำหน้าไม่ได้ สวยขึ้นมั้ง
<laughs>
ครับผม
ค่ะต้องเตรียมตัวเหมือนกัน
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
อืมมีการร้องเพลงด้วยวันนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
ผมช่วงโควิดมันก็ไม่มีใครมีงานนะ
ค่ะ
หลายเดือน 3-4 เดือนเราก็ไม่ร้องเพลงเลย
เออ
วันๆมีแต่กินกับนอนออกกำลังกาย
<chuckles>
แล้วงานแรก
เออ
เราก็ร้องเพลงที่เรามั่นใจร้องมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่า <laughs> เสียงแหบร้องไม่ออกโอ้โหร้องเสียงหลงเลยคือไม่ได้วอร์มเสียงก่อนไง
เออ เออ
คือต้องทำการบ้านมากขึ้น
อา
วันนี้ก็ตื่นเต้นอีกแล้วเดี๋ยวต้องร้องอีก3เพลงเนี่ย
อืม อา
หรือว่ากินเยอะ
แฟนๆก็มาให้กำลังใจเหนียวแน่นเนาะ
น้ำหนักขึ้นไหมครับพี่ไมค์
กินเยอะแต่ออกกำลังกายเยอะครับ
อา
ยังรักษาหุ่นเหมือนเดิม
นี่กินเยอะป่ะเนี่ย
กินเยอะ
กินเยอะ
ดูไม่เจอนานสมบูรณ์ขึ้น <laughs> หลายคนแฟนคลับก็ดูสมบูรณ์ขึ้นไม่เจอกันครับ
เออ อา
ก็ดูแลกันไปฮะ
อาแต่ตัวเราดูแบบจะ fit firm มากขึ้นนะคะ
ผมมีฟิตเนสที่บ้านไง
อา
เราลงมาจากชั้น2คือเล่นได้เลยครับ
อืม อา
ทุกวันฮะ
ก็เลยถอดเสื้อบ่อยเลย
อากาศมันร้อน
อา
ข้างล่างหัวร้อน <laughs> อากาศมันร้อนที่ผ่านมามันก็เดี๋ยวเป็น
<chuckles> อา
heat stroke ไงใช่มันต้องระบายความร้อน
เออ เออ
ครับ
แต่คนอื่นที่ดูนี่คือแบบว่าเลือดกำเดาไหลเลยนะคะ
จริงเหรอผมทำร้ายเขาจะไม่ตกลง
เออทำร้ายเขา
โดนดุบ้างไหมคะถอดเสื้อบ่อยโดนดุบ้าง
ครับผม ใครมาดูไม่มีใครดู
เออ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
อา
ไม่ดุไม่ดุครับชอบ
อาการลงรูปอะไรแนวนี้ต้องขออนุญาตใครก่อนไหมคะ
ไม่ต้องขอ
อ๋อ
ขอคุณแม่ที่บ้าน
อ๋อ ขอคุณแม่เนาะ
ครับผม
อาคุณแม่เห็นรูปแล้วว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ชอบ
อ๋อ
เห็น
แล้ว
คุณแม่ชินแล้วคุณแม่เห็นจนชินแล้วฮะ
อา
เห็นปีที่แล้วเราบอกว่าเรายังรอสถานะจาก
ครับ
ลุกอยู่
ไม่พูดอ๋อโอเค
อา
ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนบ้างครับไมค์
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ช่วงนี้ก็
อืม
ช่วงโควิด ก็ได้มีโอกาสเจอกันบ้างช่วงหลังๆที่ไม่ค่อยมีงานนะฮะก็มีไปกินข้าวมีอะไรกัน
อืม ค่ะ อา
ช่วงนี้กลับมาถ่าย
วิ่งไปเที่ยวด้วยกันครับไปเที่ยวหัวหินต่างจังหวัด
ช่วงนี้กลับมาถ่ายละครได้แล้วเรียบร้อย
ถ่ายละครแล้วช่วงนี้
อืม
ครับถ่าย4 วันเลยพฤหัสถึงอาทิตย์
ค่ะ
อืม
นะครับเรื่องคู่แค้นแสนรัก
เออ อ
เออ
ใช่
า
แล้วยังมีธุรกิจ
ตอนนี้ก็เป็นธุรกิจทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ จริงๆทำเป็นธุรกิจที่ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
อืม
อยู่สองสามอัน แต่พอดีมาติดโควิดหลายๆอย่างมันเลยต้องเปลี่ยนไป
อา ค่ะ
ครับวิธีการทำงานก็เดี๋ยวมีร้านชานมนะครับฝากด้วยนะครับ
อา
ใกล้เปิดแล้วชื่อร้านบองชานะครับ
ค่ะ
เป็นร้านชานมที่แบบตั้งใจทำมากๆเลย
เออ
คือเรา healthy ทุกคนรู้แต่ว่าคือถ้าจะกินอะไรที่มันอร่อยมันต้องอร่อยจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ให้กินอร่อยอย่าพูดคำว่า healthy อะไรเงี้ยก็เลยทำร้านชานม
เออ เออ
เป็นร้านสไตล์
ฮะ
มันดูมัน
ไหนคะ มีที่นั่งไหม
เป็นร้านอะไรนะฮะเอาใครก่อนดี จริงๆก็มีหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจด้วยกันอยู่แล้วที่กัมพูชาที่ต่างประเทศ
อืม อา
ตอนแรกจะไปทำที่นู่นแหละเราก็เลยตั้งชื่อร้านว่าบองชา
อา
บองชานี่มาจากคำว่าพี่ในภาษากัมพูชาแล้วพอติดโควิดเนี่ยมันไปไม่ได้แต่เราทุกอย่างเราพร้อมแล้วเรามั่นใจในรสชาติเราก็เปิดที่ไทยเลย
ค่ะ อืม อืม อา
นะครับก็เปิดมาอย่างไม่เป็นทางการนี่สักพักแล้ว
อา
ก็ลงขายแฟรนไชส์ไปก็มีคนติดต่อเข้ามาตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ10 สาขาแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ลงทุนเท่าไหร่คะ
รู้ได้ไงยังไม่บอกเลย
เออ
นิดนึงนิดนึง
อ่า
จริงๆก็มีหุ้นส่วนกัน 3-4 คน
ค่ะ
ครับ
เออ
ไอ้มีหุ้นส่วนใหญ่
เออหลัก10 ล้านเลยไหมคะลงทุนครั้งนี้
โอ้ยกล้าลงเลยช่วงนี้
<laughs>
ลงนิดหน่อยนิดหน่อยครับก็รวมกันหลายพลัง
เออ เออในขณะที่เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขนาดนั้นทำไมเราถึงได้จะเปิดธุรกิจใหม่ในตอนนี้อะคะ
ครับ เราเชื่อว่าของกินเนี่ยคือของกินชานมซึ่งราคามันไม่ได้สูง
อืม ค่ะ
เกินไปที่เราจะต้องหาเงินไปกินมัน
อืม
คือผมขายเนี่ยด้วยคนที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นโรงงานคือผมเรียนที่จีนด้วยผมมีเพื่อนไต้หวันคือเราได้
ค่ะ
connection ทุกอย่างมาใช้กับธุรกิจเราหมดเลย
อืม
มันเลยทำให้ต้นทุนเราน้อยลง
อืม
เราก็ขายได้ราคาที่ถูกในรสชาติที่อร่อย
ค่ะ อา
นะครับเราเชื่อว่าแก้วละ39 บาท 45ทุกคนกินได้ทุกวันอยู่แล้ว
อา
ครับแฟรนไชส์เราซื้อของเราไปก็สบายขายต่างจังหวัดครับ
เออ
อย่างร้านนี้เราออกแบบเองหรือว่ายังไง
ออกแบบเอง สีชมพูด้วย
อ๋อทำไม
อ่า
ได้หลายคนนะ
เลือกเป็นสีแนวนี้อะคะ
เหมือนหัวพี่
อ๋อ <laughs>
ผมชอบสีชมพูตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ขนาดพี่ตูนยังให้มันเป็นสีชมพูเลยมันเป็นสีที่แบบ
อา อ๋อ
มีความสุขอะฮะเห็นแล้ว
เออ
มันหวานๆอ่ะ
ค่ะตัวเราวางแผนกับธุรกิจนี้
อย่างปุ๊กลุกแสดงความคิดเห็นยังไงบ้างกับร้านนี้
ก็
ส่วนร่วมยังไงบ้าง
จริงๆเขาก็ถามแหละเฮ้ยสีชมพูยังไงยังไงอะไรเงี้ย
เขาไม่โอเคเหรอคะ
เออ
ไม่เขาถามผมว่ายังไง
อา
แต่ยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าไอเราก็บอกไม่ใช่เราชอบสีชมพูตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เออๆๆ อืมอืมๆ
ครับ
ก็จะวางให้มันไปไกลขนาดไหนคะกับธุรกิจของเรา
ก็จริงๆเราทำอะไรทุกอย่างฮะรวมแม้กระทั่งงานในวงการบันเทิงเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ อืม เออ
นะครับผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรเราทำให้ดีที่สุดแต่เรามีความเชื่อว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุด
เออ เออ
เป็นธุรกิจครอบครัวเลยหรือเปล่า
ไม่ครอบครัวจริงๆก็ทำกันหลายคน
อืม
มีหุ้นส่วนหลายคนฮะ
แต่ก็พิเศษหน่อยเนาะ
นะ
อนาคตไหมคะ
อา
ไม่หรอกจริงๆเราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยแล้วเราคุยกันรู้เรื่องคือคนจะมาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยไม่ใช่คุณจะเอาเพื่อนคนไหนมาทำก็ได้ถ้าคุณไม่มั่นใจว่า
เออ ค่ะ
เราทำแล้ววันหนึ่งมันจะมีเรื่องผลประโยชน์ไหมเรื่องความคิดไม่ตรงกันไหม
อืมๆ อืม อืม
คือก่อนจะมาทำเนี่ยเราต้องศึกษากันมาหลายปีแหละ
ค่ะ
เหมือนอย่างหุ้นส่วนที่ผมทำธุรกิจด้วยกันหลายคนเนี่ยรวมแม้กระทั่งปุ๊กลุกด้วย
อืม
เรารู้จักกันมานานแล้ว
อืม
เราเคยทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยกันเราเรียนรู้นิสัยกัน
ค่ะ อา
ครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยไหนๆเราก็ทำอันนั้นแล้วเรามาทำอันนี้ด้วยกันเลยดีกว่าเวลาประชุมเนี่ยจะได้คุยกันครั้งเดียวสองงานเลยอะไรแบบนี้ฮะ
อา อืม อา
แสดงว่าชอบ
อาเพราะ
ชาไข่มุกทั้งสองคนเลย
ใช่ใช่ใช่ชาไข่มุกเลเวอร์ครับ
อ๋อ แสดงว่าต้องหวานมากเลยนะคะ
ก็หวาน
เออ
มันหวานชาไข่มุกมันต้องหวานเนี่ยฮะ
เออเออ
มีสูตรพิเศษสำหรับคู่เราไหมคะ
ครับผม
เมนูพิเศษมีไหม
เออ
สำหรับคู่เราไม่มีมันแต่ว่ามันมี
เออ
signature ของร้านอยู่แล้ว
อายังไงคะ
เป็น ชานมข้าวโพด
อา
เป็น signature จริงๆสูตรที่คิดมาเนี่ย เป็นสูตรที่โชคดีมากคือได้สูตรจากไต้หวันจากของเพื่อนๆอะไรเงี้ยฮะ <coughs> เขาเป็นโรงเรียนที่ไต้หวันพอดีเขาก็ส่งมาให้เราแล้วเราก็สามารถ
เออ อืม ค่ะ
adapt ได้ก็ทำไม่กี่สูตรครับแต่อร่อยทุกสูตรหวาน
อา
อร่อย
ปกติ
นะครับลอง
plan
ช
ไปชิมดู
ปก
ไปถึงแบบว่า มีหลายสาขาไปเลยไหมคะ
จริงๆของบริษัทเองเนี่ยเรา ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งสาขาแต่ว่าสาขาอื่นเป็นของแฟรนไชส์ที่เขามาซื้อทั้งหมดเลยแต่เรามีหน้าที่ในการทำ
อืม อืม
marketing
ค่ะ
พัฒนาสูตรต่างๆเพื่อทำ marketing ในแต่ละเดือนอะไรอย่างนี้มีอยู่แล้วซึ่งสาขาของบริษัทก็อาจจะเปิด
อืม อา
ใน อนาคตนะฮะ
แสดงว่าเป็นการลงทุนใหญ่เหมือนกันเนาะ
ระดับ
ไม่ได้เยอะมากคือจริงๆต้องบอกว่าเราร่วมกันหลายคนแล้วก็ช่วยๆกันครับ
อืม อืมปกติระดับความหวานชาไข่มุกนี่มัน100คู่ของเรานี่มันต้อง200หรือเปล่าคะ
ฮะ
เออทรงไหนที่ว่าถูก อาใช่ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะเยี่ยมชม
ไม่มันก็
เออ
เอ้ย มันก็มีหวาน100
อา
แล้วก็หวาน 50% ถ้าหวานน้อยหน่อยเจอกันบ่อยก็หวานน้อยหน่อย
อา อ
หวานจะ
ก็ต่อใจเขานะ
า อ๋อเหรอ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
อา
นี่ชาไข่นมไข่มุกเหรอเนี่ย
อาๆๆๆๆ
เริ่มสับสนแล้วเนี่ยตอบไม่ถูกแล้ว
มันดูลงตัวไปหมดเลยอะค่ะตอนนี้
ยังไงครับพี่ไมค์
ก็ ไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆ
อา อืม
ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับ
อาช่วงนี้วงการบันเทิงข่าวดีเยอะมากเหมือนกันเนาะ
เราอยากมีข่าวดีบ้างไหมครับพี่ไมค์
เหมือนเขาร
ฮะ
เราอยากมีข่าวดี
อา
อเราเซอร์ไพรส์อยู่อะค่ะ
ข่าวดีมันมีเรื่อยๆอยู่แล้ว
อา
ไม่เราก็ทำงานเราตั้งใจทำงานก่อน
อา
ครับมีหลายอย่างที่
เออแสดงว่าหวานไม่เคยลดอยู่แล้ว
เริ่มแบบ ชิดผนังแล้วผมเนี่ยตอนนี้
เออ
ก็ นะ ไหนฮะเขาก็ตามแล้วเอ้ย
ค่ะ
เรียกแฟนได้ยังคะ
เรียกแฟนนะ
เรียกแฟนเนาะเรียกแฟนแหละ
แฟนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ๋อไม่มีด้วยเหรออย่างงี้แฟนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อา
เหมือนหวานกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เป็นคนที่ เรียกได้ว่าเรามีความรักต่อกัน
อา
เรามีความห่วงใยแต่ถ้าเรื่องสถานะเรายังไม่อยากให้มันมาเป็น
อา
อะไรที่มันกำหนดว่าเราเป็นอะไรกันเราแบบ
อืม
ไม่มัน อย่างนี้ดีแล้วฮะ
อา
มีสเปซมีความสุขกว่า
รู้ใจ รู้ใจที่สุด
ในตอนนี้ใช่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 รู้ใจ
ค่ะ เออ